สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนสายพานให้กับ Toyota Corona ท้ายโด่งนะครับสายพานชุดหน้าสองเส้นนี้นะครับหน้าไม่ถึงหน้าเครื่องนะฮะทีนี้พื้นที่ในการทำงานมันเล็กนิดเดียวนะครับเราจะมีวิธีการถอดใส่ยังไงในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับเดี๋ยวถอดล้อออกดีกว่านะฮะจะได้ง่ายขึ้น นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสายพานเส้นนี้นี่นี่นี่ เส้นนี้กันนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการล็อกไม่ใช่ล็อกดิปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวปั๊มตัวนี้นะฮะ จะดึงสายพานมานะครับก็ใช้เบอร์ สิบสี่นะฮะ นี่นะครับพอคลายน็อตออกนะครับน็อตยึดออกนะครับก็งัดมาเลยนะฮะสายพานมันก็จะหย่อนลงแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อย ถอดออกนะครับ นี่ ฉันอยู่ตรงไหน ส่วนในเรื่องของสายพานหน้าเครื่องนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ห้า พี เค หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับวิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ รุ่นนี้มันเปลี่ยนง่ายนะครับสายพานตัว ไดชาร์จนะฮะ ก็แค่ใส่ไปธรรมดานะครับ นี่ นี่นะครับก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีเปลี่ยนสายพานเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์แล้วก็มีสาระเนาะสุดท้ายก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ